สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนช่องทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้เฮาสิได้นำเอานะครับอ่างน้ำมนต์ของวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เพื่อนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการ เสี่ยงโชคลาภนะครับเนาะ พี่น้องก็ไปเบิ่งนำกันเลยครับ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเด้อนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ทางช่องทางน้ำได้ครับเด้อเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับ
นายน สองห้า หกสี่ ขอให้เป็น โชคลาภขอบุญบารมีของคุณครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ภูมิเจ้าที่ ทรง แผ่บารมีกลุ่มลูกกลุ่มหลานเด้อ ให้ลูกหลานมีโชคลาภ กับสิ่งที่มองเห็นอยู่นี่เด้อ คุณครูบาอาจารย์เอ้ย ขอบุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ ทรง โชคลาภ ให้กับลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาเด้อ แอดมินก็ขอ อนุญาตเพิ่นไว้แต่ที่แรกแล้วล่ะครับก็ค่อยได้เข้ามามื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นผัดบ่อยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เปิดประตูไว้อยู่ ก็แสดงว่าเพิ่นให้เข้ามาส่องได้ นะครับเพราะว่าแอดมินก็เคยมาส่อง YouTube ทุกวันพระนะครับ คันเพิ่นสิบ่ ให้ผู้ใดเข้ามาเพิ่นก็คงสิล็อกกุญแจไว้นะครับ มื้อนี้ก็เห็น อ่า ไอ้เน้นเราอยู่ข้างนอกก็สอบถามไอ้เน้นเบิ่งเพิ่นก็ว่าบ่อยู่ นะครับแต่ว่าคันเพิ่นสิบ่ให้ผู้ใดเข้ามาเพิ่นก็ต้อง ปิดล็อกกุญแจไว้แล้วก็ บอกไอ้เน้นไว้นะครับ ว่าบ่ให้เข้าแต่ว่ามื้อนี้แอดมินเห็นเพิ่นเปิดกุญแจแล้วก็เปิดประตูไว้ให้ ก็เลยเข้ามากราบ ขออนุญาตกับ ภูมิเจ้าที่เพิ่น ขอถ่ายเอาอ่างน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ให้พี่น้องได้รับชม นำไปเปลี่ยนแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับขึ้นอยู่กับความเชื่อ นะครับบางท่านก็มีความเชื่อว่าสิ่งที่มองเห็นอยู่นี่เป็นโชคลาภ นะครับบางท่านก็ มองเห็นแล้วก็ บ่คิดว่าสิเป็นโชคลาภจังซี่นะครับขึ้นอยู่กับความเชื่อไผมันเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญวาสนา หรือว่าดวงของคนเฮานะครับดวงล้วนๆบุญล้วนๆบางคนเห็นอยู่กับพ่อเอา บางคนได้ยินซื่อก็เอาสิก็มีอยู่กับความเชื่อนะครับ อยู่กับความศรัทธาเขามีความศรัทธามีความเชื่อ เชื่อว่าสิ่งที่เรามองเห็นอยู่นี่เป็นโชคลาภ บางเทื่อก็เป็นโชคลาภนะครับ บางเทื่อก็อาจจะบ่เป็นก็ได้ อันนี้อยู่กับดุลพินิจของพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนำนะครับ ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธา นะครับ แต่ที่ผ่านๆมาพี่น้องก็เคยมีโชคลาภ นะครับกับอ่างน้ำมนต์ ของพระอาจารย์เพิ่น แอดมินก็เลย ได้ มาส่องให้ได้เบิ่งได้เห็น นะครับ ขออนุญาตปาดคำคุณครูบาอาจารย์เด้อ ลูกหลานขอ ถ่ายทำ นำไปเผยแพร่ ขอนำเอาบุญบารมี ของคุณครูบาอาจารย์ ไปให้ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทางไกล ได้สาธุการ ได้ได้ชมบารมี ของคุณครูบาอาจารย์ พี่น้องก็อยู่ทางบ้านนะครับชมแล้วก็จะ มีความเลื่อมใสนะครับมีความเลื่อมใสมีความศรัทธากับสาธุผ่านทางช่องของเฮาได้นะครับ นี่ก็เป็นภายในห้อง พิธีเพิ่นนะครับ วันนี้แอดมินก็เข้ามากับมากราบขออนุญาตเพิ่นแต่ว่าโตพระอาจารย์เพิ่นบ่ได้อยู่นะครับคันปกติแล้วเพิ่นก็สิ ปิดไว้นะครับบ่ให้ผู้ใดเข้า คันเมื่อจังซี่คันเพิ่นสิให้เข้าเพิ่นก็เปิดกุญแจไว้นะครับ แต่ว่าก็ถามพี่เนตรเบิ่งแล้ว ว่าเพิ่นไปธุระบ่รู้เวลาสิกลับตอนใด นะครับ แอดมินก็เลยมาส่องให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชม นะครับชมบุญบารมีของเพิ่น พี่น้องเบิ่งแล้วก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับดวงของเฮาอยู่กับบุญอยู่กับวาสนาอยู่กับความเชื่อความศรัทธาของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ สาธุบุญสาธุบุญบารมีของคุณครูบาอาจารย์ ขอให้สิ่งที่ ลูกศิษย์ ลูกหลานมองเห็นอยู่นี่เป็น โชคลาภเด้อ ภูมิเจ้าที่ สถานแห่งนี้ ที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ลูกหลาน ได้โชคลาภเด้อ เสียง นะครับ แอดมินก็เลยมาซองให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชม นะครับชมบุญบารมีของเพิ่น พี่น้องเบิ่งแล้วก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับดวงของเฮาอยู่กับบุญอยู่กับวาสนาอยู่กับความเชื่อความศรัทธาของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ สาธุบุญสาธุบุญบารมีของคุณครูบาอาจารย์ ขอให้สิ่งที่ ลูกศิษย์ ลูกหลานมองเห็นอยู่นี่เป็น โชคลาภเด้อ ภูมิเจ้าที่ สถานแห่งนี้ ที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ลูกหลาน ได้โชคลาภเด้อ เสียงรถมานะครับ หรือเป็นพระอาจารย์เพิ่นมา นี่ครับพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเบิ่งเอาแล้วก็นำไปพิจารณาลองเบิ่งว่าสิเป็นโชคลาภบ่ อันนี้อยู่กับความเชื่อของพี่น้องเด้อครับเด้ออยู่กับความเชื่อของพี่น้อง ถ้าหากพี่น้อง เบิ่งแล้วมีความเชื่อความศรัทธาพี่น้องก็อาจจะได้โชคลาภ นะครับผู้ใดเบิ่งเป็นตัวใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันนะครับเด้อ คอมเมนต์บอกกัน หาเทียบบุญของคนเฮาบ่เท่ากัน บุญคนเราไม่เท่ากันดวงคนเราก็ไม่เท่ากัน แต่ละวันก็จะไม่เหมือนเดิมคือว่านะครับ เอาก็ขอให้โชคดีโชคมัน เฮงเฮงรวยรวย นำกันทุกท่านทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วกดกระดิ่งไว้พร้อมนะครับพี่น้องสิได้ รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปลงไปก็ขอให้พี่น้องจงโชคดีในมื้อนี้ ขอบุญบารมีคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภูมิเจ้าที่ณสถาน ที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้น้ำตุ่มน้ำหุ่ม คุ้มครองให้พี่น้อง แคล้วคลาดปลอดภัยให้พี่น้องมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขในครอบครัวในชีวิตประจำวัน เฮ็ดหยังก็คอย ร่ำร่ำรวยรวย ขอให้มีแต่โชคลาภมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเอาบัดนี้แอดมินก็สิขอปิดไว้นะครับเนาะเพราะว่า
ครับก็ตามสายตาของพี่น้องเนี่ยพี่น้องเห็นเป็นตัวใดเนาะนะครับ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ บอกโชคลาภกันนะครับ ใกล้แล้วใกล้มือสิออกแล้วพี่น้องก็หาซื้อไว้นะครับเอ่อสลากกินแบ่งเสี่ยงโชคลาภนะครับเนาะเสี่ยงโชคลาภ เป็นการเสี่ยงโชคลาภเด้อพี่น้อง หาเทียเป็นยังบุญหาเทียเป็นบุญเป็นคุณขอให้พี่น้องโชคหมานสุขสุขคนเด้อครับ